เดี๋ยว อะไรอยู่ในกระเป๋า
อะไรอะป้า แก่แล้วตาฝาดหรือเปล่า
ก็นั่นไงในกระเป๋าอะตอนเดินเข้ามามันยังไม่ตรงแบบนี้นี่ <laughs> นั่นไงแอบซุกอะไรไว้ฮะ
ป้าทำอะไรอะ ป้า ไม่มี
นี่นี่ไง เฮ้ยจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
อืม ป้า จะเอาใช่ไหม อืม อืม
แหมรู้จักฉันน้อยไปซะแล้ว เออนี่วันก่อนมีไอ้โจรมือใหม่จะมาขโมยของในร้านฉันด้วยแหละ
อ้าว แล้วมันได้อะไรไปไหมล่ะ
ระดับฉันแล้วมันไม่ได้อะไรไปหรอก
โถเอ้ย คิดจะลองดี ไม่รู้ซะแล้ว รุ่นพวกเราเนี่ย ยิ่งแก่ ยิ่งถึก ยิ่งทนเว้ย
เออ ของฉันนะ วันก่อนก็เจอเหมือนกัน
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเรียนสายอยู่กับคุณจำปากลิ่นหอมหวานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมพันตำรวจตรีมานะจริงจัง ตำแหน่งสารวัตรสอบสวน ติดต่อมาจากสถานีตำรวจเมืองเชียงใหม่นะครับ
อ๋อค่ะ แล้วคุณตำรวจโทรหาฉันทำไมเหรอคะ
จากการตรวจสอบพบว่าตอนนี้คุณตกเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงิน
ฮะ ป้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย สงสัยเขาเอาชื่อป้าไปใช้แน่ๆเลย
อาจเป็นไปได้ครับป้า แต่ยังไงผมต้องขอเชิญคุณป้ามาสอบปากคำก่อนนะครับ
ป้าไม่รู้เรื่องจริงๆ คุณตำรวจต้องช่วยป้านะ
ทางเราก็จะช่วยคุณป้านะครับ เอางี้ครับ ถ้าคุณป้าบริสุทธิ์ใจจริง คุณป้าก็โอนเงินทั้งหมดในบัญชีมาให้ทางเราตรวจสอบก่อน แล้วถ้าตรวจสอบแล้วคุณป้าไม่มีความผิดจริงๆ ทางเราถึงจะคืนเงินให้ได้ คุณป้าช่วยให้ความร่วมมือได้ไหมครับ
จ้าจ้าแล้วป้าต้องทำยังไง
งั้นป้ารีบไปเบิกเงินที่ธนาคารเลยนะครับ เดี๋ยวผมติดต่อไปอีกที
ได้จ้าเดี๋ยวป้าจะรีบทำให้เลย
หลอกคนแก่นี่มันง่ายจริงๆเลย
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณป้าอยู่ที่ธนาคารหรือยังครับ
อยู่แล้วจ้าป้ากดเงินออกมาแล้วแล้วป้าต้องทำยังไงต่อ
งั้นป้าโอนเงินมาให้ทางเราตรวจสอบที่บัญชีนี้เลยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า
โอเคค่ะเดี๋ยวป้าจะจดเลยนะคะ เลขอะไรคะ ศูนย์ศูนย์ห้า ห้าห้าห้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ชื่อบัญชี สุดสดใสชื่นชีวาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอเคจ้ะขอบคุณสำหรับข้อมูลนะจ๊ะพ่อหนุ่ม
ข้อมูลอะไรครับป้า
อย่าคิดว่าฉันจะหลงกลคอลเซ็นเตอร์อย่างแกนะหลานฉันนะเป็นตำรวจเตรียมตัวไว้ได้เลย
ป้า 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 เดี๋ยวป้า สวยแล้ว
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ นั่นแหละเลขบัญชีและชื่อบัญชีน่าจะตามต่อได้นะเดี๋ยวป้าส่งคลิปเสียงให้
โหป้าสุดยอดไปเลยครับ
เยี่ยมไปเลยสมและไอ้พวกนี้นะต้องเอาคืนซะให้เข็ด
สมัยเนี่ยเขาออกข่าวเตือนภัยกันเยอะแยะอย่าคิดนะว่าพวกคนแก่จะตามไม่ทันน่ะ มาถึงตาฉันเล่ามั่ง
ครับป้า ไหวไหมครับเดี๋ยวผมช่วย
ไม่เป็นไรป้ายกไหว
ให้ผมช่วยดีกว่าครับป้าอากาศก็ร้อนเดี๋ยวป้าไปลมเป็นแรงไป มา
เอาเอาเอาไหวไหมเนี่ยมาป้าเอง อืม
ทำไมป้ายกได้ชิวขนาดนั้นนะครับ หนักมากเลย
นี่ยังแค่กล่องเดียวเองนะปกติอ่ะป้ายกสามสี่กล่องยังไหวเลย
ฮะ สามสี่กล่อง ผมนี่ป้าเป็นใครครับเนี่ย
ก็มันชินน่ะป้ายกแบบเนี้ยมาเป็นสิบปีแล้ว
ชิน
ขอบใจนะที่อยากช่วย รูปหล่อแถมยังมีน้ำใจอีก ขอให้เจริญเจริญนะ
เราว่าเราก็แข็งแรงนะอะไรวะ
ไอ้หนุ่มนั่นมันคงเหวอไปเลยเนาะ
โอ้โห เรื่องของป้าๆแต่ละคนนี่ยังเก่าเลยนะครับ ไม่เหมือนมนุษย์ลุงที่ผมเจอเลย
เดี๋ยวมนุษย์ลุงที่เธอเจอเป็นยังไงอะ
บางแค
อ้าวฝรั่งนี่ว่า ทวนเด็ด
ฮะ แค่ไปบางแคเองสองร้อยเลยเหรอลุง
คนไทยนี่ว่า โทษทีหนุ่มลุงแก่แล้วเลยจำราคาผิดอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่นะลุงแบบนี้เขาเรียกว่าตั้งใจจะโกงชัด
ๆอ้าวไอ้หนุ่มนี่ลุงบอกว่าจำผิดก็จำผิดสิวะ
โอ้อ่าก็ได้ครับสรุปไปบางแคเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียวพอจะไปไม่ไป
โอเคไปก็ไปยิ่งรีบๆอยู่
อ่ะ
ไอ้พวกเนี้ยมันทำให้ภาพลักษณ์คนแก่ดูแย่ไปหมด
จริงค่ะป้าลุงคนนั้นอ่ะฉันก็โดนมาเหมือนกัน ลุงคะไปพระรามสองค่ะ
โอ้ไปตอนนี้รถติดแน่ๆไม่คุ้มไม่คุ้ม ขอโทษนะหนูรถมันยางแบนน่ะรอคันอื่นแล้วกัน
ค่ะค่ะ ฉันจะไปประชุมทันไหมเนี่ย
ลุงคะไปซอยสิบเจ็ดค่ะ
เฮ้จ้าขึ้นเลย
เอ้าลุง ไหนบอกว่ารถยางแบนไง
อ๋อ ลุงลืมไปว่าเติมไปแล้วเมื่อเช้า
ฮะ อะไรเนี่ยลุงแบบเนี้ยคือเลือกผู้โดยสารชัด
ๆเออนั่นคันน้ำมาพอดีไปเลย
เอ้าลุง โอ๊ย แบบนี้ก็ได้เหรอวะ วันนั้นน่ะหนูเกือบไปประชุมสายด้วยนะคะ
หืมแบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้ละ
ใช่พวกหนูนั่งวินที่ไหนเดี๋ยวพวกป้าๆจะไปจัดการมันเอง
ไปตลาดเท่าไหร่
ห้าสิบ
โอ้โห ทุกทีฉันไปแค่ยี่สิบเองนะ
ยี่สิบฉันไม่ไป เคยขึ้นที่ไหนก็ขึ้นที่นั่น
อืมคิดจะโกงราคากันนะสิ
ไม่พอใจก็ไปคันอื่น
หืมโกงราคาไม่พอยังจะเลือกผู้โดยสารอีก ฉันจะไปฟ้องหัวหน้าวินแก
เชิญ ฉันวิ่งวินมาสิบปีไม่เคยมีปัญหาคิดว่าเขาจะเชื่อเธอเหรอ
แล้วถ้ามีหลักฐานแบบนี้ล่ะคิดว่าเขาจะเชื่อไหม
แกถ่ายทะเบียนให้มันชัดๆนะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันจัดให้
เฮ้ยอย่านะฉันแก่แล้วเลยจำราคาผิด
แหม จำผิดไปซะเยอะเชียว
ฉันขอโทษจ้าทีหลังจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
อยากให้รู้นะว่าแกทำให้คนแก่เสียชื่อแบบนี้อีก
ครับจะไม่ทำอีกแล้วครับ
น่าเกลียดจริงๆทำผิดแล้วมาอ้างความแก่ให้ดูน่าสงสารเพราะเป็นแบบนี้ไงเด็กมันถึงไม่เคารพ
พวกเราแก่แล้วยิ่งต้องทำตัวให้ดีเพื่อเป็นตัวอย่างเนาะ
ใช่ไม่ต้องไป educate สั่งสอนใครหรอกขอแค่ทำตัวให้เด็กยังเคารพพอแล้ว
ถูก